แท้นะคะซึ่งภาษา นะคะเขาจะก็จะไม่ได้อ่านคำว่า trio นะคะค่ะฉะนั้นภาษาอังกฤษในญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างฟังลำบากนิดนึงนะคะค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพาไปนะคะมาแล้วก็จะไปไหว้พระกันนะคะแล้วก็จะไปชมนะคะสวนสันติภาพนะคะซึ่ง ก็จะมีดอกซากุระนะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะสวยมากเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะก็คงต้องปรบมือนะคะให้กับทุกท่านนิดนึงค่ะ นะคะที่เก่งกันมากๆเลยนะคะค่ะ แต่ท่านอาจารย์พูดถูกนะคะแบบมาถึงได้นะคะค่ะนะคะก็ถือว่าเรามาในสถานที่ที่แปลกนึงนะคะเดี๋ยวป้ายหน้ารถเราจะมีติดอันนี้นะคะให้ดูไปในแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยค่ะจะมีรถเยอะมากนะคะบางทีจะจำรถไม่ได้นะคะก็ให้ดูป้ายหน้ารถนะคะเราจะเป็นสีชมพูเขียวนะคะสวยงามเลยนะคะก็สามารถจะ
ขณะนี้เรากำลังจะออกจากสนามบินนาโกย่าเซ็นทรัลนะครับ
ค่ะมีท่านไหนไม่มาบ้างคะการุณายกมือนิดนึงค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมีคุยนะคะกติกากันนะคะแต่ก่อนที่จะ
ผมเจอรถไฟฟ้านะครับ ที่วิ่งจากสนามบินไป
คุยกติกากันนะคะเราเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะมากล่าวเรียนเชิญนิดหน่อยนะคะเป็นการต้อนรับสำหรับนะคะในทริปการดูงานตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวได้เชิญอาจารย์
เข้าตัวเมือง ที่สนามบินจะใกล้ทะเลนะครับ นี่คือสะพานที่ข้ามเกาะ เรากำลังจะข้ามไป
ค่ะนะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะศาสตราจารย์นะคะดร.สมบัติกาญจนกิจนะคะมาทักทายกับเรานิดนึงนะคะให้ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นดีไหมคะ
ที่ตัวเมืองนาโกย่าเพื่อไป สถานี ชินคันเซ็น
ค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะท่านอาจารย์
โอไฮโอโกไซมัส
โอ้โห
ใช่ ครับก็ ขอแสดงความยินดีนะครับคือเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นที่จริงก็ยากรองจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับฉะนั้น บังเอิญปีนี้เขามีโปรโมชั่นว่า เขาไม่ได้รับคนต่างชาติมานานปีนี้ก็เปิดนะฮะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะได้รับความอำนวยความสะดวกนะฮะคราวที่แล้วมากัน80คนก็เรียบร้อยคราวนี้มา38
อ๋อ
37ก็เรียบร้อยก็แสดงว่าเขาปีนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะเปิดประเทศเพราะปกติเขาจะ เป็นรายบุคคลตรวจกันอุตลุดไปหมดเลยนะฮะ ครับก็เดี๋ยว เราก็มี บรรยากาศนะฮะวันนี้ที่เรานั่งรถไฟก็คงจะเห็น
นี่คือเมืองนาโกย่า
ต้นซากุระด้วยแล้วก็ที่มา ก็ เราก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกับ ไกด์ท้องถิ่นด้วยนะฮะ คุณอิมฮะคุณอิมใช่ไหมฮะ คุณอิมโชว์ตัวนิดนึงครับเดี๋ยวคงจะ ครับ ฮะ คุณนิมนี่อยู่ปรบมือให้คุณนิมด้วยนะครับ
ด่านตรวจเงิน
ครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณนิมคงจะอยู่กับเราทั้งหมดเลย ตลอดเวลานะฮะเผื่อใครนึกจะซื้ออะไรหรือจะหาอะไรก็คุณหนิมนะฮะคุณหนิมชื่อจริงชื่ออะไร
ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงก่อนนะคะ ชื่อว่าชนทิชานะคะนามสกุลพิภาษาคอนชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอิ๋มนะคะนี่ชื่ออิ๋มนะคะ อดีตชื่อว่าอึ๋มค่ะ มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะที่ข่มขืนนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็น ชื่ออิ๋มไปแล้วนะคะท่านค่ะก็เรียกคนญี่ปุ่นก็เรียกอิ๋มไม่ได้นะคะ ก็เรียกอิมุนะคะ เติมจังเข้าไปข้างหลังค่ะนะอิมุจังนะคะอิมุจังให้น่ารักนิดนึงนะอยากน่ารักก็ขี้ขู่กับเขาบ้างนะคะ
อิโมจัง
<laughs> นะคะ ก็อิ๋มก็จะอยู่กับทุกท่านจนถึงวันสุดท้ายวันที่ 4 นั่นเองนะคะ จนส่งท่านถึงสนามบินเลยค่ะนะคะ ก็อยากจะเรียนให้ทราบ
โอ้
ราชภัฏที่ไหนเอ่ยลองดูนะสิ
เดี๋ยวฟังเสียงก่อน
อะไรนะคะ
ฟังเสียง
ฟังเสียง
ภาคไหนดีเอ่ย
เดี๋ยวดู
ถ้าบอกแล้วก็ทราบสิคะใช่ไหม ภาคที่เปิดภาษาญี่ปุ่นที่แรกค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่น
ไม่ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นเหรอต้องโคราชนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ทายยังไงก็ทายไม่
อ๋อ
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เหรอโอ้สาวเชียงเมียนโอ้โห
เชียงใหม่ ใช่ค่ะเชียงใหม่นะคะ
จันทร์พิน มาละครับ
นะคะ
นี่ลูกศิษย์ราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ทุกท่านขาลองหันกลับไปดูข้างหลังทุกท่านนะคะ มีท่านใดเคยมาลง port นี้บ้างคะมาลง port นาโกย่าบ้างคะนะคะไม่เคยใช่ไหมคะนาโกย่าเนี่ย
ไม่เคยโอ้แล้วเครื่องบินฮะกำลังขึ้น
port ของเขาเนี่ยนะคะทุกท่านขาก็ สร้างกลางทะเลค่ะ เหมือนกับที่คันไซเดียเลยนะคะที่สร้างเมื่อปี 2005เพื่อรองรับงาน Expo โดยเฉพาะนะคะที่จังหวัดไอจิเคนที่เราหรือว่าเซนเทียนั่นเองนะคะท่านขานะคะ
อ๋อ มีหน้าสร้างกลางทะเล
ก็เป็นสนามบินที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าคันไซ Airport นะคะคันไซ Airport ในสมัยก่อนที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยท่านก็ต้อง ไปอยู่กลางทะเลเลยนะคะ ความยาวจาก บนบกเนี่ยนะคะไปถึงทะเลกลางทะเลเนี่ยก็ประมาณ 3,776 เมตรนะคะเท่ากับภูเขาไฟฟูจิเลยนะคะเขาต้องการให้เท่ากับภูเขาไฟฟูจินะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ บอกว่าเอาตรงนี้แล้วกันกลางทะเล เพราะว่าที่ดินญี่ปุ่นแพงมากนะคะแพงมากๆเลยนะคะ จะไปหาที่ไหนเนี่ยก็ไม่ลงตัวสักทีนะคะบนดินก็ไม่ได้นะคะ ชาวบ้านก็ว่าเอานะคะ เสียงหนวกหูมากเลยนะคะ ขนาดใกล้ๆกับริมทะเลเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีที่ค่ะเพราะโดนพวกโรงงานอะไรเนี่ยกว้านซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การก่อสร้างนะคะบน พื้นทรายนะคะ ใกล้ริมทะเลเนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากแล้วนะคะ อันนี้คือกลางทะเลนะคะยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยนะคะทุกท่านค่ะนะคะเขาก็ใช้วิธีที่ว่าขุดนะ ใต้พื้นทรายที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนุ่มมากๆเลยนะคะเขาก็เลยใช้วิธีเอาท่อนะคะใหญ่ๆเนี่ยเจาะลงไปเลยค่ะนะเจาะลงไปแล้วก็ดูดน้ำจากทรายขึ้นมา แล้วก็ใส่สารว ที่เป็นระเบิดมามาเรียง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 โดยใครคะก็เรียงโดยนักประดาน้ำนะเป็นพันๆคนเลยนะคะมาเรียงนะจนมีนักประดาน้ำท่านหนึ่งเนี่ยนะคะโดน หินทับนะคะต้องตัดขาทิ้งเลยนะคะจากนั้นเนี่ยเขาก็คิดเลยค่ะว่าเขาจะระเบิดแก้นะคะเขาก็ต้องหาวิธีแก้นะคะเขารู้แล้วว่ามันต้องจมลงเขาก็ต้องหาวิธีแก้เพราะฉะนั้นนะคะสนามบินทุกทั้งสนามบินของคันไซเนี่ยนะคะ ต้องเขายกได้ค่ะนะยกโดยแม่แรงไฮดรอลิกนะคะแล้วก็สอดแผ่นเหล็กเข้าไปนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นแต่งงานนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่ดังเลยก็คือเนื้อวัวผ่านมาใช่ไหมคะไม่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะเมื่อ3
ผ่าน
ปีที่แล้วนะคะก็ต้องถามว่าอะไรนะ ท่านใดยังไม่เคยมาญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวนี้ต้องถามว่าตอนนี้ท่านใดเคยมาญี่ปุ่นแล้วเห็นกันได้ค่ะจะเป็นสถานีเป็นสถานีนี้สถานีสถานีนี้รู้สึกว่าธรรมดาธรรมดาเหมือนนั่งบนรถอย่างนี้เลยค่ะมันช้าจังเลยแต่พอเราอยู่ข้างนอกเวลามันวิ่งวิววิวผ่านหน้าเราเนี่ยเราตกใจมากเดี๋ยวมันเร็ววันนี้เนี่ยนะคะแพทย์หาต้องขึ้นฟูจินะคะด่านปิด4 โมงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวทุกที่เมื่อวานนี้เองบอกว่าซากุระเริ่มบานกันใหญ่แล้วนะนี่กรุ๊ปที่แล้วค่ะกรุ๊ปซากุระค่ะนะคะมาเนี่ยเมื่อ2
วันนี้ใช่ไหมฮะ
วันที่เพิ่งผ่านไปนะคะยังเป็นตุมๆตุมๆอยู่นะคะบานบ้างนิดหน่อยยังไม่บอกว่าบานสุดๆขนาดนี้นะคะนี่คือ้แบบบานสุดๆแล้วเดี๋ยวพอทุกท่านกลับไปมันก็โรยแล้วนะคะซากุระนะคะโชคดีมากๆเลยค่ะนะคะ
โอ อ้าวตบมือให้ดรสมบัติหนะครับ
เราก็ทำบุญมาด้วยกันดีนะ
<laughs> ครับครับ
เราก็ทำบุญมาด้วยกันดีนะคะทุกท่านค่ะนะอยู่ก็เชื่ออย่างนั้นนะคะเดี๋ยวก่อน ทุกท่านตั้งเวลาหรือยังคะ เท่ากันนะคะเรานัดกันเวลาญี่ปุ่นนะคะนะคะทุกท่านขานะคะบนรถอาจจะร้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าก่อนนะจากนั้นเนี่ยค่อยไปบริษัทโตโยต้านะคะโตโยต้าตอนบ่ายๆนะคะเรานัดเขาไว้ประมาณ
ระบบถนน ดีเยี่ยมมาก
บ่ายโมงครึ่ง นะคะแต่พวกร้านธรรมดาอย่างพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตตาม เขาเรียกว่าอะไรคะชนบทเนี่ยค่ะ7 โมงก็ปิดละ นะคะ7 โมงก็ปิด7 โมงครึ่งก็ปิดละแกรนเวียเนี่ยเป็นโรงแรมที่ดีมากนะคะต้องเรียนให้ทราบว่าแกรนเวียเนี่ยนะคะเป็นโรงแรมที่อยู่ในสถานีรถไฟเลยนะคะยิ่งอยู่ใกล้สถานีรถไฟมากเท่าไหร่ยิ่งอยู่ใกล้เมืองมากเท่าไหร่นะคะโรงแรมยิ่งแคบ <laughs> ห้องจะของเขาเนี่ยเห็นเข้าไปแล้วบอกว่าเนี่ยเหรอโรงแรม5 ดาวของป้าท่านฉันยังใหญ่โตมโหฬารนะคะเนี่ยแหละค่ะญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าพื้นที่เขาเป็นเงินเป็นทองมากเลยทุกท่านไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจนะคะแล้วก็ใกล้โรงแรมมารูนะใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยเดินชินไซบาชิไม่ได้ทานข้าวนะคะก็สามารถไปนะคะก็ไปซื้อของนะคะ จากนั้นนะคะอีกนอกค่ะข้างในก็คือพิพิธภัณฑ์นะคะเก็บพวกของ
ด้วยนะครับเรา มีสมาชิกของท่านอาจารย์ จากเตรียมทหารนะครับท่านมียศพันโททุกคนนะครับเราขอปรบมือโชว์ตัว
จะได้ทราบโอ้นี่เตรียมทหารนะโอ้เรามาเดียวกัน
ครับครับครับ ครับ เตรียมทหารเขาจะโงกเลย
ไม่ได้เลยได้เลย
ค่ะนะคะค่ะ เราจะแบบผัดมือกันนะคะ เหมือนเล่นมวยปล้ำหญิงนะคะซูโม่นะแตะมือขวัญมนัสนะคะ น้องกมลวันแล้วก็พี่จอยใช่นะคะ แล้วก็คุณนนทพัฒน์นะคะ เป็นอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ แล้วก็คุณโสภาแล้วก็คุณธันฤดีนะคะ ใช่ค่ะ คุณขวัญชัย
ございます ยังไม่ถึง คอมบังหวะนะ ขั้นต่อไปฮะ ตอนบ่าย ครับ ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้มาเที่ยว หลังจากสอบเสร็จนะครับ ก็มาผ่อนคลาย ปลดเปลื้อง ความทุกข์ทั้งหลายโยนทิ้งไปวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปก็สนุกอย่างเดียวนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
ครับอธิการบดีได้กล่าว ให้กับสมาชิกในกลุ่มทัวร์ทราบ
ค่ะนะคะจะขอเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะคะค่ะว่า
โมงด้วยซ้ำนะคะเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะท่านคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคะตัวนี้เนี่ยจะคุ้มที่สุดเลยนะคะไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะต่อบ้างแต่เขาคือแบบว่าไม่ได้ให้เยอะนะคะเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเลทนะคะค่าของอะไรอย่างเงี้ยนะคะการซื้อขายของเนี่ยราคาเนี่ยนะคะจะเท่ากันทั่วประเทศอาจจะมีกลีบต้องเป็น16กลีบนะคะถ้าเกิดว่าเลยกว่านั้นหรือว่าต่ำกว่านั้นนี่คือไม่ใช่สัญลักษณ์ของจักรพรรดินะคะต้อง16กลีบนะคะแล้วดอกเบญจมาศเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความตายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไปเคารพศพหรือว่าพวกทหาร